สวัสดีครับทุกคนวันนี้นายอินดี้พาทุกคนมาเตียนี้เลยครับผม โรงคั่วกาแฟสวนไผ่นะครับผมสำหรับโรงคั่วกาแฟสวนไผ่นี่ตั้งอยู่ตำบลลำปำอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะครับสำหรับบรรยากาศที่นี้บอกเลยครับบรรยากาศดีครับผมเป็นร้านกาแฟนั่งกินกาแฟชิวๆใต้ ต้นขอไม้ไผ่นะครับผมบอกเลยครับที่นี้ไม่มีอูบองล่านะครับเขาทำสะอาดแวววับเลยครับผม สำหรับใครที่อยากมานะครับผมเขาเปิดตั้งแต่ตี 9 หัวเช้าจนถึง ตี 6 วันเย็นกันเลยทีเดียวครับผม สำหรับที่นี้ก็มีของทานเล่นนะครับผมมีอาหารตามสั่งด้วยแล้วก็มีขนมพื้นบ้านนะครับผมแล้วก็มีการคั่วกาแฟด้วยนะครับผมแล้วก็มีอิตาเลียนโซดานะครับถือว่ากาแฟสด แล้วแต่ครับผมมีให้เลือกเยอะแยะครับผม วันนี้ BL มาแล้วก็ BL มาถึงตาของเล่นเยอะแยะนะครับผมมีจิงจามียับยงมีเยอะแยะนะครับผม BL ตกใจทั้งนั้นเลยครับ วิ่งช่วยอันนู้นทีอันนี้ทีว่าพอได้ยิกกันด้วยครับผม บอกเลยครับอันนี้ตกใจ BL มากเลยครับผม นี่แหละจะมีมาโยกกันครับผม ใครจะมีลูกมีหลานพาลูกพาหลานมาได้ครับผม พามานั่งชิวๆให้ลูกหลานได้เล่นของเล่นละครนั่งจิบกาแฟครับ รับรองครับบรรยากาศดีครับตัวนี้ครับบอกเลยครับผม นี่ครับตอนนี้เราได้น้ำกันแล้วครับผมเดี๋ยวให้ BL ชิมเรา BL นี่ชอบชิมทุกอันจริงครับผม นี่ BL ชิมแล้วครับผม BL ร้อยไหมครับผม BL ทำหน้าจืดๆกับปัวมันเป็นชามะนาวครับผมนี่ เมนู มาแล้วครับผมนี่วันนี้สั่งพิซซ่าแล้วก็มี ไก่ป๊อปนะครับผมนี่ครับเรามาทานกันเลยครับผม ก็อนุญาตแควนครับนายอินดี้ทุกคนนะครับกินกันก่อนครับผม
Escribiendo para vos y para mí, queda claro, estamos todos acá de paso. Yo me la banco porque sé que estoy con vos. Sí, vamos a ver todo, todo lo que hay. No te asustes, mi amor, disfrutemos al palo de nuestra canción. Vamos a ver todo, todo lo que
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม สำหรับโรงคั่วกาแฟสวนไผ่นะครับผม ตั้งอยู่บ้านลำปำ ไม่ใช่สวนไผ่ขวัญใจนะครับ ฟังให้ดีๆ ครับผม โรงคั่วกาแฟสวนไผ่นะครับผม แล้วก็ฝากเพจนายอินดี้ไว้ด้วยนะครับผม เข้าไปกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยครับผม แล้วก็ช่อง Look Lin สตูดิโอครับผม ฝากไปเป็นกำลังใจให้นายอินดี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ